ค่ะในการใช้งานนะคะ เราจะเริ่มจากการสมัคร e-mail ของมหาลัยค่ะ โดยกดเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดยอมรับเงื่อนไขค่ะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ใส่รหัสนักศึกษาค่ะ ใส่ชื่อค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ใส่รหัสบัตรประชาชนค่ะ เลขบัตรประชาชน ใส่ชื่อคณะค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็พิมพ์ e-mail ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อสมัคร e-mail ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดถัดไปค่ะ ค่ะ แล้วก็จะรอข้อมูลต่างๆนะคะ จะถูกยืนยันมาทาง SMS ค่ะ แล้วก็กดส่งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้งานทีมนะคะ ก็จะเข้าไปที่แอปทีมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะกดลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ใส่ e-mail นะคะ ที่เป็น e-mail ของมหาลัย ที่ทางระบบได้ส่งมาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถเข้าใช้งาน แอปพลิเคชัน Teams ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ